น้ำต่อน้ำตัวพี่หน่อย
ครับสวัสดีครับผมสิงห์บุรี ศศิประภาครับ
อ่าไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
เอ่ออาทิตย์กว่าๆครับ
ทำไมมาซ้อมน้อยจังอะ
ก็เพิ่งต่อยมาเมื่อปลายเดือนที่แล้ว
อันนี้มาแทนไหม
วันนั้นไม่ได้แทนครับ
ไม่วันนี้วันนี้
วันนี้ไม่ไม่ได้แทนครับ
มวยในรายการเลยแต่ก็คือแบบก็ซ้อมปกติอยู่แล้วอะเนาะก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ใช่ ใช่ครับ ศศิประภายิมครับ
อยู่ที่ร้อยสามสิบที่เดิม
ครับ
ใครเป็นคู่เป้าคู่ซ้อมบ้างตอนนี้
ก็จะเป็นพี่ๆน้องๆแล้วก็ฝรั่งครับ
อ่าพวกในค่ายช่วยกัน ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ใช่ครับ ยี่สิบเอ็ดปีครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบห้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
ห้าสิบสี่ห้าสิบห้าครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ต่อยมาเตะขาเดินชนครับ
วันนี้มาเจอเพชรสีแดง
ครับ
ไม่เคยต่อยกันเนาะ
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลย ศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ก็ดูมาบ้างแล้วครับ
อ่าเขามวยสไตล์อะไรที่เราดูมา
ก็ครบเครื่องครับ
วันนี้มาเจอเขานะวางเกมวางแผนไงดี
ครับ ก็ต่อยตามสไตล์ครับ
มีอะไรเดี๋ยวค่อยแก้ไขอุยเดียวเนาะล่าสุดต่อยไว้ที่
ครับ เอ่อราชดำเนินครับ
วันนั้นต่อยกับ
เพชรบ้านดอนครับ
ไปมั่ง
ชนะน็อกยกสองครับ
เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
เอ่อร้อยสิบสามต่อปอนด์ครับ
อืมวันนี้ต่อยร้อยสิบเอ็ดเนาะเท่ากันเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืมเมื่อเช้ามาเหยียบช่างแล้วเป็นไง
เอ่อเกินอยู่จุดสามครับ
จุดสามก็เดี๋ยวยืดเส้นยืดสายสักหน่อย ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
เอ่อเต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
ใช่ครับ
คุมมากี่กิโล
เอ่อสามโลเกือบสี่โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
สี่สิบกว่าครั้งครับ
คนจังหวัด
สิงห์บุรีครับ
อ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ก็ฝากชวนพี่น้องแฟนมวยสิงห์บุรีเชียร์สิงห์บุรีคืนนี้ด้วยครับ จะนำชัยชนะกลับมาให้ได้ครับ
วันนี้ อ่ะ ขอให้โชคดีขอบคุณครับ